สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ คลิปนี้ก็นำตัวอย่างสีแดงมาให้ ท่านผู้ชมดูนะครับ จะเป็นหัวมน หัวมน คัชชูหัวมนนะครับคัชชูนิ่ม อันนี้ส้นสองนิ้วนะครับ สองนิ้วสองประมาณนี้นะครับ สวยมากครับ อันนี้เป็นซับซับฟองน้ำ ซับฟองน้ำสองชั้นเลยนะครับ ดูครับตรง ตรงตูดนะมันตรงส้นนะครับ ใส่ให้สองชั้นเลยครับกันกัดครับ นี่นะครับ เป็นสีแดง สวยมากครับอันนี้จะเป็นเบอร์ เบอร์สามสิบแปดครับ อันนี้เป็นพื้น พื้นดำมีเส้นกันลื่นนิดนิดนึงนะครับเวลา เวลาลูกค้าเดิน กันลื่นนะครับนี่ครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับแบบนี้ สวยมากครับ หรือจะเป็นสีดำ สีดำก็มีครับแต่ในในคลิปนี้ ทางร้านได้ ได้ทำ สีแดงนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสีแดงนะครับ แต่ละคลิปแต่ละสีนะครับคลิปละสีครับทางร้านถ่ายมา ส้นส้นก็ตามนี้เลยนะครับเนี่ยตามตัวอย่างเลย อยู่ในในเพจร้านรองเท้าวิเชียรก็มีมีให้ดูเยอะนะครับ ถ้าลูกค้ามาดูแล้วก็ถ้าสนใจก็เข้าไป ไปทักไปสั่งตรงนั้นตรงนั้นเลย คือจะมี มีหลายแบบครับเป็น ร้อยๆแบบนะครับ แต่ละสีแต่ละแบบแต่ละ ส้น สวยนะครับอันนี้จะมีไซส์ตั้งแต่เบอร์ เบอร์สามสิบสี่ไปถึงสี่สิบสามนะครับมีไซส์พิเศษด้วยนะครับ เฉพาะหัวมนไซส์ไซส์พิเศษ เบอร์สี่สิบสาม ถ้าเป็นหัวตัด ทางร้านก็มี ถึงไซส์สี่สิบสี่ครับแต่หัวมน ถึงสี่สิบสามเล็กเล็กเล็กลงมาไซส์หนึ่งครับหัวมน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ เข้าไป เข้าไปคุยกันได้ในในเพจ ในในเพจร้านรองเท้าวิเชียรรองเท้าคัชชู คุยกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือหรือเบอร์โทรติดต่อก็มีนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สี่ สาม หก หนึ่ง คุยกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือท่านใดสนใจซื้อมีจำนวน ทางร้านก็ ก็ลดให้พิเศษเลยนะครับ ถ้าถ้ามีจำนวนก็ลดให้ครับ ถ้าคู่เดียว ก็ส่งให้ฟรีเลยนะครับ แต่ถ้าถ้าเป็นส่งเคอรี่ส่ง อี เอ็ม เอส อันนั้นลูกค้าก็ต้อง ออกค่าส่งเองนะครับ เพราะ ทางร้านไม่ได้บวกให้ค่าส่ง คือถ้าลงทะเบียน ลูกค้าก็ทางร้านก็ออกส่งให้ลูกค้าฟรีเลย ไม่ต้อง คือ ทางส่งทางไปรษณีย์ ถ้าส่งเคอรี่ลูกค้าก็ต้องออกเอง ประมาณร้อยหนึ่งครับ ทั่วไทยเคอรี่ ถ้า อี เอ็ม เอส ก็หกสิบห้าบาทครับ แต่แต่ถ้าลงทะเบียนทางร้านส่งให้นะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดเข้ามาชมถ้าสนใจก็กด กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณ เป็นอย่างมากเลยครับ ครับ สวัสดีครับ